สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมเครื่องโรยปุ๋ยคอกที่อิสราเอลครับนี่ครับหรือว่าเครื่องโรยปุ๋ยในร่องสวนอะโวคาโดที่สวนผมทำงานนะ เครื่องนี้ก็จะต่อพ่วงออกจากรถไถหรือว่ารถแทรกเตอร์นะครับการทำงานก็จะใช้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับต่อจาก ทางรถไถนะ ก็จะสามารถเปิดขึ้นแล้วก็ มีสายพานนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยก็คือว่าทำให้ปุ๋ยคอกมันตกลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วก็จะขับเคลื่อนครับเป็นโซ่สายพานนะหมุนมาด้านหน้านะครับ แล้วก็สามารถหมุนไปด้านหลังได้ด้วย นี่ครับอันนี้เพิ่งได้เครื่องมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปโรยปุ๋ยคอกในร่องสวนอะโวคาโดเพื่อเตรียมปลูกนะ ปลูกอะโวคาโดใหม่ครับก็จะทำเป็นยกร่องขึ้นมา ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้ได้นะครับ ทำการยกร่องขึ้นมาแล้วทีนี้ก็จะเอาปุ๋ยคอกไป โรยด้านบนก่อนที่จะปลูกอะโวคาโด ตัวนี้ก็จะเป็นรถตักปุ๋ยคอกนะครับ เอามาใส่ ก็อันนี้เป็น ทางหัวหน้าก็จะเหมาเป็นชั่วโมงมานะครับ นี่ครับการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ ตักปุ๋ยคอกใส่จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ตักนะครับถึงจะเต็มต่อ1อัน นะครับการทำงาน อันนี้เพิ่งเอามาลองครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะให้พวกเราไปชมดูว่า เวลาทำงานโรยบนร่องสวน ที่อะโวคาโดเป็นยังไง อันนี้คือร่องที่จะปลูกใหม่นะครับก็จะเป็นโล่งๆหน่อยเดี๋ยวจะกล้องจะ หันไปด้านซ้ายนะครับ เตรียมปลูกอะโวคาโดพันธุ์แฮท นี่ครับยาวครับ คือสามารถใช้ ตัวเครื่องนี้เครื่องเดียว ได้หลาย ร้อยไร่เลยครับ คือจะรวดเร็วนะ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันเลยนะครับ